ยิงยากเนาะ
ถอยมาถอยมาถอย
เพื่อนหนึ่ง
เอาตัวหลุดเลย
เฮ้ยฝั่งนี้ข้างหลังมาดาว
เฮ้ยค้างสวย
ไปพี่
ตาย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เก็บของดิหนุ่มเก็บของเลยมึงอ่ะ
เก็บเชี่ยกูตายแล้วเพื่อน
ได้สองได้สองได้สอง
เฮ้ยใครโดน
เก็บของนะพี่เก็บของนะ
ในบ้านนะพี่ตรงตรงตู้อะมีคนโดน
โลโลติดกู
แตกหนึ่ง วัดสุดอ่ะวัดสุดอ่ะ
เฮ้ยทำวิ่งไม่พร้อม
เลยเลย
เฮ้ยข้างบนด้วยแบงค์
แล้วอ่ะ
ข้างบนข้างบนข้างบนแบงค์หน้าพี่เลย
นี่นะเดี๋ยวอ้อมไปอ้อมไปเดี๋ยวมันเฮ้ยแล้วตรงนี้ไป ตรงนี้
แตกกูได้กูได้กูได้น่าเก็บเก็บ
อยากเขียวว่ะ
เฮ้ย
เห็นเหมือนกันเห็นเหมือนกันเห็นเหมือนกัน
ดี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  ตามมันล่ามัน
ไม่ต้องมาครับ ได้ครับกูได้ครับ
ใครล้านวะ
หาตี้ครับหาตี้
ขายซีขายรองเท้าตีเลยครับ ตีเลยไหนครับ
เอาสองร้อยบวกด้วย เฮ้ยเอาเอาสองร้อยแตก โอ้สองร้อยก็กูยังโง่เลยพี่อ่ะ